อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Reverse หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ ปิ้ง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 อันนี้มาใหม่เมื่อวานนะ วิธีใส่คือเพื่อนๆกดซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วกด กดอะไร โอ้ยไม่ใช่ขออภัยฮะ วิธีใส่คือกดซ้ายล่างสามหลายโทษโทษขออภัยหลายเกมจัดนะ <laughs> ส่วนใหญ่เกมอื่นมันจะใส่ซ้ายบนอ่ะเสร็จแล้วให้กดคำว่า setting นะครับ แล้วก็นะครับ เอ่อเนี่ยครับ นี่ exchange code เห็นไหมคำสั่งที่สองนะครับ เพื่อนก็กด go แล้วก็กดใส่เลยแค่นั้นเองครับ อ่าวันนี้จะมารีวิวน้องบอลลูน Party ballon นะครับ แบบ level max เลยนะ อันนี้มีคนถามมาเยอะ บอลลูนบอลลูนปาร์ตี้เราควรทำ Insight สามไหม แล้วก็เจ้าการ์ดเนี่ย เออไซคิวเฮอร์ซิคอร์ลิฟเนี่ย ใช้กับบอลลูนโอเคไหม แล้วก็คือต้องบอกตรงนี้ว่าการ์ดของมันเนี่ย คิดจากพลังโจมตี ของตัวละครที่ใส่ครับเห็นไหม ถ้าที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะ attack คิดจาก attack จากของตัวละครเราคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอัพ max เนี่ยจะกลายเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มขึ้นเท่านึงนะครับ ก็คือสมมุติเอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายสมมติตอนนี้ฮิวห้าร้อยถ้าเกิดเราอัพเต็มก็ก็ฮิวหนึ่งพันเอาแบบเข้าใจง่ายเลย หลักการใช้งานของการ์ดไซคิวนี้ก็คือหลังจากที่เรา ultimate ไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นฮิวหมู่ ให้ของคนให้คนในปาร์ตี้เลยครับ แล้วเนื่องจากว่าบอลลูนเนี่ย Insight สามเนี่ยมันได้ Attack ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะเอาเดี๋ยวมีให้ดูครับนะ Attack มีจะอยู่ที่สี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ก็อัพ Resonance แค่ แปด นะ ถ้าอัพ สิบ น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าตัว sup มันไม่จำเป็นต้องเน้นมากนะครับ ไปอัพพวกตัว damage ก่อนดีกว่า ก็อันนี้สรุปให้ฟังเลย Insight สองอ่ะบอลลูนมัน Attack ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอง อันนี้ขึ้นมาประมาณ สามร้อย เลยนะที่เลเวลเต็ม หกสิบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วน Insight สาม ควรทำหรือเปล่า Insight หนึ่ง กับ Insight สาม ต่างกันก็คือ เริ่มมาของ Insight หนึ่ง เนี่ย มันจะสตาร์ทก็คือมันจะมี buff Party ballon ครับ มันคือมันมันจะเป็นลูกบอลลูนโผล่ขึ้นมา ขึ้นมาทุก turn เลยแต่ว่าจะขึ้นได้แค่สาม turn เห็นไหม trigger up to สาม time แค่ สาม รอบ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วน Insight สาม เนี่ย Party ballon มันจะขึ้นทุกรอบเลยครับ แค่นี้จบ Party ballon ดียังไงใช่ไหม Party ballon มันคือ buff ครับ มันจะเป็น buff ลูกโป่งอะอยู่อยู่อยู่ตรงหัวเรา ถ้าสมมติมีใครมาตีตีเรามา มันก็จะสะท้อน damage ขึ้นไป สมมติเขาตบเราหมื่นหนึ่งก็โดนหมื่นเลย ตบห้าร้อยก็โดนห้าร้อยตบพันก็โดนพันประมาณนี้ พวกบอสอะแรงๆยิงมาสวนมาติด ไปยิงไปยิงใครก็แล้วแต่ในปาร์ตี้ที่ติดเอ่อ buff Party ballon สวนหน้าแหกอะประมาณนี้นะครับ ในส่วน ควรจะอัพ Insight สามไหมหมีก็บอกหมีก็ตอบตรงๆว่าถ้าเราไปเล่นดัม Limbo ที่เราต้องใช้เวลาในการเล่นยาวๆหมีว่าควรครับ เพราะว่า Insight หนึ่งเนี่ยมันแค่สาม สามรอบแต่ Insight เออ Insight หนึ่งมันแค่สามรอบแต่ Insight สามมันอยู่ตลอดเลยนะมันขึ้นทุก turn เลยดีกว่า แล้วไอ้พวก Limbo นี่หมีบอกเลย monster ถุงกระดาษอะไรพวกนี้ตบแรงนะตบ สองพัน สามพัน สี่พัน คือสะท้อนทีแบบหน้าหักอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนแต่แต่ก่อนจะทำหมีขอแนะนำให้เพื่อนๆทำตัว damage เออกับตัว sup damage Insight สาม สองตัวก่อนอย่างเอออย่างของหมีทำตัว damage ก็ Eternity แล้วก็น้องบูอ่ะอย่างนั้นหมีค่อยมาทำตัว heal ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill การโจมตีของน้องค่อนข้างแรงมากนะอย่างไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออน้องจะเรียกเป็นคล้ายๆตุ๊กตาลงมาทับหัว damage ค่อนข้างแรงนะครับ และแน่นอนมันก็เวลาโจมตีไปมันก็จะมีโอกาสติดด้วยครับ Party Balloon ก็คือ buff ที่เวลาใครตีเรามาโดนสะท้อน damage นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเอออันอันนี้คลิปคลิปเก่าเพื่อนๆที่เคยดูหมีอะ ตอน Insight สองเนี่ยมันฮิวแค่สามร้อยหมู่เลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ฮิวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหมีไปลอง test มาแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากแต่คืออย่างที่บอกว่าการ์ดมันต้องทำให้สุดครับอย่างที่หมีบอกอะ ถ้าการ์ดมาทำสุดเนี่ย attack ตรงนี้จะขึ้นจากสามสิบสองนะครับกลายเป็นหกสิบสี่ซึ่งก็อย่างที่บอกคือมันก็เพิ่มเพิ่มเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งอะ เนี่ย attack ตรงนี้จะ หกเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ attack สองร้อยสาม ขึ้นมาสามร้อยห้าสิบ ถ้าหมีประเมินไม่ผิดเนี่ย attack น่าจะเพิ่มอีกประมาณไม่ต่ำกว่าสามร้อย แล้วรวมจากตรงนี้ที่มันคิดจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะฮิวเพิ่มอีกเท่าหนึ่งแน่นอน เอาง่ายๆสรุปถ้าเกิดการ์ดตันมันก็เหมือนเราได้ฮิวหมู่ทั้งปาร์ตี้เวลาเราหลังเราใช้ ulti ประมาณพันหนึ่งแต่ตอนที่หมีไปทดลอง test มันมันฮิวประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ เกือบเกือบห้าร้อยนะที่ที่ไป test ตอนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป test ให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วยอันนี้ขออธิบายให้ฟัง คือตัวบอลลูนเป็นได้ทั้ง มีสรุปให้ฟังนะตัวบอลลูนเป็นได้ทั้ง damage ครับแล้วก็เป็นได้ทั้งตัว heal แต่ว่าเวลา heal ของน้องเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าปาร์ตี้ของเราเลือดลดเยอะถ้าเกิดปาร์ตี้เราเลือดลดเยอะเวลา heal จะแรง ถ้าเกิดปาร์ตี้เราแบบเลือดเจ็ดเออแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลา heal มันจะไม่ค่อยแรงครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เก็บ heal สองสามดาวไว้ heal ตอนที่แบบปาร์ตี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเหลือสาม เออหายไปเจ็ดสิบเหลือสามสิบ heal ทีเต็มเลยนะสองสามดาว อ่ะมีจะใส่การ์ดตามนี้นะ
Hello, Arthur to see you.
อันนี้อ่ะเห็นไหมพอเข้า turn มา turn แรกเห็นไหมครับ Party Balloon จะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหม เขาก็จะบอกบอกว่าคือแต่ว่าไอ้ monster ที่ตีต้องมี ต้องมีตัวละครที่มี buff Party Balloon นะครับไม่งั้นมันจะไม่สะท้อนนะ ประมาณนี้นะ ไปเยี่ยงนี่คือหนึ่งดาว สองพันเจ็ดร้อยแรงไหม เป็นตัวเป็นตัวฮิวที่มี damage แรงมากนะจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆปั้น attack มาดีอ่ะยิงธรรมดาที่ สองพันเจ็ดร้อยแรงไหม อ่ะเห็นป่ะครับพอจบ turn เสร็จ Party Balloon ก็จะเด้งขึ้นมาแต่ว่าเอ่อ buff Party Balloon ตะกี้มันตีมามันเลยสะท้อนไปแล้วเลยหายไปประมาณนี้นะครับ อ้าวสองดาวครับสองดาว attack ขึ้นไปสองร้อยสี่สิบ เออมันน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยอ่า เออมาทับครับไปเยี่ยง สี่พันหนึ่ง นี่คือตัวตัวฮิวเหรอเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ เห็นปะถ้าเกิดสมมติเลือดเราลดไปนิดเดียวเวลาฮิวมันจะเบานะครับต้องเลือดลดเยอะๆแล้วฮิวมันจะ มันจะเด้งเยอะอะเด้งทีสองสามพันอะ อันนี้หมีจะให้เก็บเกรดน้องบอลลูนเป็นตัวเอกนะครับ เดี๋ยวหมีเอานี่ใส่ก่อน อยากจะลองเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติม้าม้าม้าสามดาวมันแรงวะ <laughs> อ่าตาหน้าเราได้อันติเรียบร้อยแล้วครับ
Handle it gently. Agents have guns.
ไปเยี่ยง
Common sense.
เห็นปะเลือดเลือดลดไปนิดเดียวมันก็เลยไม่ค่อยแรงนะครับ จะได้สองอันไหมเนี่ยอยากเทสสามดาวไม่ได้โอ้โหไม่ได้สักอันเลยไม่เป็นไรครับก็ใช้ตามมีตามเกิดไป เอาเป็นว่ามา test บอลลูนให้ดูแล้วกันนะครับ เอาสี่สิบพอดีเหรอ เอาไม่ถึงนะโอเค เออ ultimate ของน้องเนี่ยมันคิดมาจากค่า attack ตรงๆเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆ attack เยอะก็ค่อนข้างแรงแต่ว่าไม่แรงเท่า Eternity ก็แน่นอนน้องเป็นตัว heal แต่ก็คือมี damage นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ทำมาหนักๆก็ค่อนข้างตึงอยู่อ่ะเอาเอาแค่สองดาวไปแล้วกันดูดีแรงไหม อ่ะหลังจากใช้เวลาใช้ ulti เนี่ยเราจะได้ buff Party Balloon ทั้งปาร์ตี้เอออย่างอย่างละ stack ครับ เนี่ยเมื่อดู damage เห็นป่ะ damage ก็ไม่ได้กากดูดิสามพันห้า สามพันหก สี่พันห้าเห็นป่ะตะกี้ heal ขึ้นมานะ damage สองดาวสี่พันเจ็ดร้อยก็เป็นตัวละคร sup ที่มี damage แรงอยู่นะค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่อ่ะจบ turn ไปก็จะได้ในส่วนเอ่อนี่ครับ buff Party Balloon อีกแล้วนะ ฆ่าเลยดีไหมเนี่ย
Take it easy.
เอาเอาเอาไปว่าหมี test ให้ดูแล้วกันหมี test ให้ดูเฉยๆ ลิมิซี่โอ้โหกึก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 โอ้โหหมื่นสองครับ นี่นี่ขนาดแบบไม่ได้ buff เบิร์ฟอะไรนะ เห็นปะการโจมตีสามพันแปดถือว่าแรงมากนะบอลลูนเนี่ย เป็น sup ที่โจมตีแรงมากครับ โอ้โหยิงมาเลย ยิงมาเลยดีครับ จะได้ test เลือดเวลาเลือดลดเยอะๆนะจบ turn เราก็จะได้ Party Balloon ด้วยนะครับตะกี้เลือดเด้งเก้าร้อยสิบสามด้วย อ้าวทำไมการ์ดมันห่วยอย่างเงี้ย มีจะ test heal เขาสลับหน่อย โอ้โห มีแค่ดาวเดียว อ่ะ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 เอ้าใช้ไม่ได้ว่ะเอาหนึ่งดาวแล้วกันครับหนึ่งดาวก็ได้ แค่นี้จบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวลองดูน้องบูนะ เห็นนะฮิวขึ้นพันหกเลย
Ocean Drive
จบครับ
Pride goes before the fall. I've been there. And better too.
อ่ะก็จบการ test แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละการ์ดเอ่อเฮอร์ซีคอร์ดเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆใช้ ultimate ไปเนี่ยมันจะ heal หมู่ก็มันก็ heal ลิงมันก็ heal แรงขึ้นจริงๆนะ แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะเอาประโยชน์ของการ์ดเนี้ยออกมาให้สุดอ่ะก็มันก็ต้องอัพเต็มนะการ์ดเฮอร์อะ เพราะเราดูจากตรงนี้ได้เลยว่าถ้าหมี heal ตอนนี้ประมาณห้าร้อยหมู่ใช่ไหม เนี่ยอย่างที่หมีบอกครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราอัพการ์ดเต็มเนี่ย มันก็จะบวกตรงนี้ให้เราเห็นอยู่แล้วว่าจาก สามสิบสอง กลายเป็นหกสิบสี่ ก็เพิ่มเพิ่มเท่านึงแล้วก็จะได้ attack จาก หกเปอร์เซ็นต์เป็น สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จาก attack สองร้อยสามเนี่ยกลายเป็น สามร้อยห้าสิบ ก็ขึ้นประมาณเกือบเกือบสามร้อยอ่ะ และหลังจากที่ attack เราเพิ่มตรงนี้ไปเห็นป่ะเขาก็บอกอยู่ว่า attack จาก สามสิบสอง ไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนเพิ่มเท่านึงอ่ะคิดจาก attack ของเรา เพราะนั้นการ์ดเฮอร์เนี่ย ถ้าเกิดจะปั้นก็ต้องปั้นให้สุดครับไม่งั้นมันก็ไร้ประโยชน์อ่ะมันก็ฮิวได้แค่ สามสี่ร้อยทั้งปาร์ตี้ใช่ไหม แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ใส่มันก็เล่นได้แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะเอาบอลลูนเป็นตัวฮิว มันก็ช่วยทำให้ปาร์ตี้ตายยากขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆเอ่อ skill heal ของบอลลูนมันก็ ถ้าเวลาเลือดคนในปาร์ตี้ต่ำเนี่ย heal ก็แป๊บเดียวก็เต็มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบกะจะเอาแบบอมตะเลยก็ควรจะมีนะก็ควรจะมีเป็นไปได้อัพการ์ดเต็มก็ดีครับหลังจากใช้ ultimate ก็ heal ไปอีก หนึ่งพัน ทั้งปาร์ตี้นะครับอ่ะเอาไปว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ